ค่ะวันนี้นะคะเคียจะผัดพริกแกงอกไก่มะเขือเปราะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จิ้ว พริกแกงอกไก่มะเขือเปราะนะคะ มีอกไก่ มีพริกแกง ใบมะกรูดค่ะ มะเขือเปราะ น้ำปลาแล้วก็ซอสน้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึงผงชูรสค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะใบเก่านะคะ ตั้งให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปในไก่เลยค่ะ สูตรเคียค่ะ ซอสน้ำมันหอย น้ำปลานิดนึงแล้วก็น้ำตาลผงนัวใส่ลงไปในไก่เลยค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะพริกแกงลงเลยค่ะ พริกแกงหอมแล้วนะคะ ไก่ลงเลยค่ะ มะเขือลงเลยค่ะ ใบมะกรูดลงค่ะ ตักลงจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ